อ่อมกบพี่น้องอ่อมกบนึ่งไก่มื้อนี้มีโน่ อ่อมกบ ใส่ผักใส่บวบ อืม
บ่แซ่บบ่
ขมอำลำ
โอ้ย
บ่เห็นตอนกบหรอกจ้ะ
มันแต่ผัก
สงสัยเพิ่น บดเอาคือ เครื่องปั้นปั้นเอา มันจะผักใส่
จะดีดไปว่า
เขาก็หลายอย่างพี่น้องขึ้นโต๊ะบ่อันเบิดลาบปลาดุกก็มี เขาว่าเขาไม่ กินยามใดก็แซ่บ โอ้เสียดายอ่อมกบบ่มีกบเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่ แต่หากบบ่พ้อ บวบแล้วก็ ชิ้นเล็กๆบวบก็ได้ นึ่งไก่ อืม แต่แนวแซ่บๆ นึ่งไก่อ่อมกบ ยกเบิ่ง อืม
เอาวะเอา แม่บ่กินนะ แม่กินอยู่บ่
อืม
บ่เอา เอา อยากต้องแย่งเพิ่นก่อนนั่นน่ะไปครับ ยันด่วนนะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง แม่น้องแซมกินให้เบิ่งเฮิงแล้ว ยัน เอฟ ซี เบิ่งบ่จบนะจ๊ะเนาะ คันแม่น้องแซมกินเนี่ย สามคำเท่านั้นล่ะจ้ะในอ่อมกบเบิด หมากมาละ อืม ขมอำลำ แซ่บ